สบายดีสบายดี มื้อนี้สิพามากินข้าวผัดกะเพราพี่น้องไปกันเลย ผัดกะเพราพี่น้องอู้ยเป็นตาแซ่บแท้ บานมะยะอยู่ สบายดีเทื่อที่สอง สิกินข้าวผัดเอาที่ข้าวมากิน โอ้ย แมงวันก็โพดโพพี่น้อง กินแกงเห็ดแล้วก็เพาะขึ้นเมื่อยเมื่อย ก็เลยเอาข้าวผัดมากิน เอาผัดกะเพรามากิน ลืมบอกว่าบ่เอาเผ็ดไปซื้อมา นางบอกเขาว่าเอาผัดกะเพราแหน่ใส่น้ำหลายๆอยากสด อืมเผ็ดนั่น ลืมบอกว่าบ่เอาเผ็ด แต่แล้วกินเผ็ดไม่ได้ อืมแสบหูดๆเลย มาแต่มาแต่เว้าหยอกกับแม่ค้าลืมลืมบอกว่าบ่เอาเผ็ด เผ็ดแท้นี่นะ หิวข้าวแห้งๆมันเผ็ด แสบท้องเด้ ช้ำจ้ำแจ่วพี่น้องมันเผ็ดแท้ <laughs> จ้ำจ้ำแจ่วปลาแดกเผ็ดเผ็ด <laughs> จ้ำจ้ำแจ่ว เผ็ดเด้ เมื่อยนำเด้ อาจจะกินแซ่บๆเพิ่นก็สิเบิ่งคือกันหั้นแหละอย่าฮ้ายข้อยเด้อ เว้าไปตามประสาแหละจ้ะแต่ว่ามันเผ็ดนะจ้ำจ้ำแจ่ว เผ็ด เอาแจ่ว ตำแจ่วมะกอกให้ใส่ เพราะนางเป็นกระเพาะมันเผ็ดอยู่แล้วขอโทษเด้อพี่น้อง คันคนบ่เป็นกระเพาะมันก็บ่เผ็ดดอก อันนี้นาตาลีกินแล้วมันสิแสบตรงนี้พี่น้อง เพราะกระเพาะไม่ดี เลยฮู้ว่าสันสาเผ็ด ห่วย โทษทำงานตอมนะ อืม ลืมบอกคนว่าเผ็ด ลืมบอก ลืมบอกคนว่าไม่เผ็ด อืม ลงคลิป ลงคลิปสองคลิปลงไม่ได้พี่น้องลงบ่ได้จะเป็นหยัง อ่า อัปโหลด YouTube ใหม่ก็ลงบ่ได้ คลิปยังค้างอยู่สองคลิปกัน ก็สิลงตอนนี้แหละ ไป วันนี้ไปปิด ปิดโทรศัพท์ ปิดเปิดใหม่จังลงได้พี่น้อง ว้ายเผ็ดเลยนะ ทำกินตามมะฮุ่งโลด โทรถามมาบ่อย แล้วก็ว่าให้ปิด เปิดใหม่ไปบ่ได้ปิดถ้าลืม อืมบักพริกหลายอีหลี นางนางใส่หลายเติบ ลืมบอก แต่ก่อนนางสิบอกเลาว่า ห้ามใส่เผ็ดเด้อ นางสิเข้าร้านแล้วนางบอกล่วงหน้าว่าห้ามใส่เผ็ด ลืมบอกอันนี้ก็ผิดที่เราเองบ่บอกเพิ่น <coughs> อือฮึ ยำลิ้น น้ำบักพริกนะพี่น้องพี่น้อง หลายเติบได้พวก บักพริกเผ็ด คนปลูกพริกเผ็ดในใจเด็ดพี่น้อง ปลูกพริกเผ็ดในใจเด็ดเลย ก็สิเอิ้นเพิ่นคือลกคนสิแห่อยู่ข้างเนี่ยจะเพิ่นตกใจ โอ้ยเผ็ดเด้ แมลงเอายาดีกระเพาะยาดีกระเพาะนำบ่บ่อยบ่ คันสิไปตอนนี้พะยันบ่ได้น้ำแข็งอ่ะ รถน้ำแข็งผ่านมามา มา มาช่วย อืม กินแจ่วปลาแดก ขออนุญาตเด้อเว้าลิ้นเว้าหัวไปนั่นแหละ นางเผ็ด คันว่ากินเผ็ดได้ก็ดีพี่น้องบ่เป็นหยัง แต่ก่อนนางทำงานอยู่อั่น ตึกตึกสุนทรแถวชิแถวสีลม อยู่นำเฒ่าแก่ร้านร้านส้มตำพี่น้องตำอยู่หั้นแหละอยู่ในร้านตำส้มตำเพิ่นนั่นล่ะ เขาเจ้าโทรลงมาสั่งแต่ข้างบน ชั้นยี่สิบ จะทำงานออฟฟิศข้างบนโทรมาสั่งว่าเอาเผ็ดๆนะส้มตำเอาเผ็ดๆเผ็ดมากเลย สองกำน้องสองกำมือนี่ใส่เลย ทั้ง เต็มสองกำมือแล้วก็พริกป่นอีกทัพพีหนึ่ง กิน นางว่าคนหรือเปล่าเขาคือบ่เผ็ดพี่น้อง กินเนี่ยนั่งคุยกันเฉยเลย นั่งเว้ากันเฉยอืม นาตาลีต้องได้เข้าน้ำเกลือแท้แน่นอน จะได้ว่าท้องเขาดีพี่น้อง ลำไส้เขาดีมากเลย สองกำมือพริกขี้หนูเผ็ดได้พริกขี้หนูเผ็ดมากเลย น้ำปูปลาร้า อืมมักกะว่าพอเท่านั้น ผู้สาวเขาเจ้ามักกินเผ็ด กินเผ็ดได้กินเผ็ดได้ก็มีแฮงนะพี่น้องมีเหือมีแฮง คือนาตาลีไปกินมาได้แล้ว อันต้องได้เป่าน้ำแล้วเผ็ดเมื่อยบ่อยๆด้วยแหละ อืม อันนี้คือนางกินไม่หมดเด้อเพราะนางเผ็ดพี่น้อง ถ้าบ่เผ็ดนี่นางเอาเลย บ่เหลือดอก เพราะนางกินข้าวเยอะอยู่แล้ว คุมบักพริกเอาออกมานะ ลืมบอกเพิ่นว่าบ่ให้เอาห้ามเผ็ด อืม กินแกงเห็ดเผ็ดๆกระเพาะคือแล้วมาขึ้นตอนผัดผัดกะเพราอีกบ่ กินแล้วก็สินอนพี่น้องว่า แสบท้องมากเลย เอาละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งที่ชมนางพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ